รู้ไหมครับว่าประเทศไทยอ่ะศัลยกรรมมากที่สุดเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลก ก็จากผลสำรวจนะครับของ ISAP นะครับหรือว่าสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการสำรวจนะครับในปี 2024 นะครับว่าประเทศไหนที่มีการทำศัลยกรรมมากที่สุดครับซึ่งประเทศไทยก็อยู่ที่อันดับที่ 18 นั่นเองครับจากข้อมูลนะครับก็ประเทศไทยเนี่ยทำศัลยกรรมไปทั้งหมด 197,505 ครั้งนะครับในปีที่ผ่านมานะครับเขาก็จะแยกเป็นตามส่วนของร่างกายก็คืออันดับหนึ่งเลยคือการทำตานะครับอยู่ที่ 29,000 ครั้งเนี่ยจะคิดเป็นประมาณ 20% ต่อมาก็คือเป็นกลุ่มจมูกนะครับทำไปที่ 20,900 ครั้งครับประมาณอยู่ที่ 14.3% การทำหน้าอกนะครับเสริมหน้าอกอยู่ที่ 13,000 ครั้งก็อยู่ที่ 9.3% ต่อมาอันดับ 4 การทำ facelift หรือการดึงหน้านะครับอยู่ที่ 9,000 ครั้งอยู่ที่ 6.2% และสุดท้ายนะครับก็คือการแก้แผลเป็นนะครับอยู่ที่ 8,900 ครั้งนะครับก็คิดเป็น 6.1% นะครับและนั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะถ้าเกิดใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปดูนะครับจากเว็บไซต์ของ ISAP ได้เช่นกันนะครับ